Thank you Sumail ก็ทางทีม Secret นะครับผมก็ประกาศเป็น Official เลยนะครับผมผ่านโซเชียลทุกช่องทางนะครับผมว่าได้แยกทางกับ King Sumail เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้เราไม่ทราบจริงๆนะครับผมว่า Sumail เนี่ยขอออกเองนะครับผมหรือว่าทางทีม Secret เนี่ยจะเตะออก ต้องสรุปกันตามตรงนะครับผมตั้งแต่ King Sumail มาอยู่ทีม Secret นะครับผมฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนปีที่แล้วนะครับผมที่ยังมีมะตูมกับไซอยู่นะครับผมก็ทาง Sumail เข้ามานะครับผมทีแรกเนี่ยเข้ามาในตำแหน่ง mid lane นะครับผมแต่สุดท้ายเหมือนมันยังไม่ work นะครับผมเพราะว่า Sumail เนี่ยตอนอยู่กับ OG นะครับผมก็ไปเล่นตำแหน่ง carry นะครับผมแบบ 100% เลยนะครับผมก็เลยทำให้เกิดการสลับ role สลับตำแหน่งนะครับผมก็เป็น Sumail กับนิชานะครับผมสลับ role กันนะครับผม ก็เลยทำให้ Sumail นะครับผมกลายไปเล่น hard carry แล้วก็นิชากลับมาเล่น mid lane เหมือนเดิมนะครับผมแต่ผลสุดท้ายนะครับผมก็ ฟอร์มก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับผมสำหรับทีม Secret ที่มี King Sumail นะครับผมรับตำแหน่ง Hard Carry นะครับผม สุดท้ายก็เลยทำให้ไม่ได้ไป Major ที่สต็อกโฮล์มนะครับผมที่กำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับผมและสุดท้ายนะครับผมทางทีม Secret กับ King Sumail นะครับผมก็แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมช่วงเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่า King Sumail นะครับผมจะไปอยู่กับทีมไหนต่อนะครับผมหรือว่าจะพักการแข่งขันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ ใครจะมาแทน King Sumail ในตำแหน่ง Hard Carry นะครับผมยังไงแฟนๆทีม Secret ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเราจะมารายงานเป็นระยะระยะนะครับผมสำหรับทีมใหญ่ๆ แล้วก็ข่าวที่น่าสนใจในวงการ Dota นะครับผมเองก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ